สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆค่ะ เอ้ยกลับมางานสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในช่องหนุ่มเซงตึงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวไทยคืนนี่ตลกจังเลย
สาวเลยคุณฮ่าฮ่า
สาวไทยคืนนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ว่า
ป้า
อ้าวเจ้าของช่องจะว่าอะไร
เออ <laughs> หนูจะว่าอะไรดี
แล้วก็เลยเออว่าเลย
ก็
พี่
มาเสีย
ก็นะคะ น้องหอมหนุ่ม วันนี้นะคะ น้องหอมหนุ่มจะมาพูดถึงเรื่อง
ฟิน
เรื่องพินนะคะ ที่น้องได้มานะคะ ก็พินทำไมเพิ่งได้นะคะ แล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ วันนี้น้องหอมหนุ่มจะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังไปพร้อมกันนะคะ เพื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่ทำ YouTube ใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อะไรอะไร
ดีใจ ดีใจ
ดีใจจนร้องไห้
ใจ ดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหม
ค่ะ
น้องน้องดีใจนะคะ
ค่ะ
น้องดีใจจนไม่เป็นอันกินอันนอนนะ
พี่ไม่ได้เหมือนกันกินอันนอนแต่อ้วนมากเลยตอนนี้
<laughs> โอเค ขอหยุดกินสักพักหนึ่งนะ
กินได้กินได้
ไม่ <laughs> เอาแล้ว เดี๋ยวพี่ พี เอฟ ซี ว่าให้
กินเพิ่ม พี เอฟ ซี เขาไหม
<laughs>
ค่ะ ก็เลยรับพินแล้วนะคะ ก็
ได้รับวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ไม่เป็นวันที่หนึ่งอะ วันเลยเนี่ย
<laughs> วันที่สองนะ
เฮ้ยแต่
หนึ่งหนึ่งที่หนึ่งที่สอง
เออเลือนเลือนไปสามบ้านนี่เนี่ย
เดินไปสามวัน
อืมตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองไงน้ำกันนั่นเลย
วันที่ห้า
ก็วันที่สามเจ็ดอะเป็นสองข้อความอันเนี้ย
อืม
วันที่สามเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดินเดินเดินอะไรอะ
เออสำ มาตัด มาตัดวันที่สามเจ็ดอันเมื่อเมื่อเดือนเนี่ย
เราส่งไปวันที่เราส่งเข้าไปวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
ยี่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 สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ค่ะยี่สิบเจ็ด
เอ้ยสิบเจ็ดพฤศจิกาเอ้ยสิบเจ็ดตุลาไม่ใช่เหรอเราส่งเขาอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเขาส่งมายี่สิบเจ็ด
ค่ะเขาส่งข้อความไปยี่สิบเจ็ดว่าจะไล่อะไรเอ้ยใช่ไหม
เอ้ยเขาส่งมาเราส่งไปวันที่ยี่สิบสองแล้วก็เขาก็ส่งข้อความมาให้เราว่าเขาส่งพินวันที่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาเนาะ
ค่ะยี่สิบเจ็ดเดือนนู้นอ่ะ
เออยี่สิบเจ็ดตุลา
เออไม่ใช่เดือนนู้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 นเออนู้นนู้นอ่ะแล้วก็
เออนู้นนู้นนั่นแหละเออแล้ว ก็แล้วก็พึ่งได้พึ่งได้พิน
ยี่สิบเจ็ดโดยสามบันเดือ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 นหน้านี้
เออ ยี่สิบเจ็ด
เลยสามบัน
เลยสามวัน
ก็เลยไปสามบัน
ก็เดิน เดินเดินเดินกว่าสามวัน
เดือนไป
ก็ได้เดินกว่าไม่ได้เดินไปอะไร
ก็เลือนปลายสามวัน
เดือนกว่าเออเดือนปลายพี่พี่เอฟซีไม่รู้
กว่า เลือนกว่าสามวัน
เดือนกว่านะคะ เดือนได้เดือนกว่า เดือนประมาณเดือนเดือนสาม
เลือนสามวัน
ไม่ใช่ เดือนหนึ่งเดือนสามวันนะคะ
สามวันค่ะ
ถึงจะได้พินนะคะ เพราะว่าน้องหอมหนุ่มรู้สึกจะตื่นเต้นมากๆนะคะ ถ้าพี่ทำไมถึงเมื่อไหร่จะได้พิน เมื่อไหร่จะได้พินแบบเนี้ย พี่ก็ พี่ก็ พี่จะไปถามใครดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะไปถามใครนะคะ ว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าของใหม่เนี่ยคือจะรู้สึกว่าจะได้ไวนะคะเออ
ไวไวเด้อหนอ
ไวกว่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันประมาณเนี้ย ของพี่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้แล้ว แต่ของน้องเขาอะประมาณเดือนกว่านะคะ ถึงจะได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ เดิน
เอ่อ การส่งอะไรเนี่ยมันแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน แล้วก็ระยะเวลาในการ เอ่อ ที่เขาส่งมาเนี่ยคือไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะได้เมื่อไหร่วันไหนแบบนี้นะคะ ถึง เอ่อ Google AdSense เขาจึงจะส่งมาให้เรานะ
ค่ะ
อืม เราก็ต้องแบบรออย่างเดียวนะคะ
ดีใจค่ะ
เรารีบอะไรไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ น้องก็แบบตื่นเต้นนี่คือถามทุกวัน ถามทุกวันนะคะ ตั้ง ถ้าไม่ได้ก็จะถามทุกวันนะคะ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็จะถามทุกวันว่า พี่หนูจะได้พินไหม พี่หนูจะได้พินโทรมาแบบทุกวันเลยนะคะ
ยังไม่ทันตื่นเลยหนูถูกไปปลุกเลยพี่พี่ใหม่พี่ครับพี่พี่ครับพี่ตื่นหรือยัง
ก็ ใช่ยังไม่ <laughs> ทุกวันเลยนะคะ
พี่พี่ก็เลยบอกว่าตื่นแล้วตื่นแล้ววันนี้ก็ทำไมวันนี้ก็ทำไมพี่
พี่ไม่ตื่นเลย
ตื่นหรือยัง
<laughs> พี่ไม่ตื่นเลยทุกครั้ง
วันนี้มันไม่ตื่นเหรอ
ไม่ตื่นเลย
ทุกครั้งไม่ตื่นเหรอที่หนูโทรไปอ่ะ
เออเออ เออ ไม่ตื่น
ก็พี่บอกว่าตื่นแล้วตื่นแล้วอย่างนี้ไง
อ้าว ก็หนูโทรมาก็ตื่นพอดีสิ <laughs> ก็อย่างนั้นนะคะ แล้วความรู้สึกที่ได้พินมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วก็เอ่อดีใจจนพูดไม่ถูกเลยเป็นมนุษย์ต่างดาวปิ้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 วไปเลยอ่ะ
<laughs> เป็นมนุษย์ต่างดาว
ขนาดขนาดหนูหนูยังตกใจเลยพี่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 อย่างเนี้ยตกใจอย่างเนี้ย
เออ น้องตกใจ ก็คือเวอะไรนะ เขาไม่ใช่ ตอนที่จะได้พินนะคะ น้องก็ เอ่อ ตื่นเต้นมากนะคะ โทรมาตั้งแต่พี่ยังไม่ตื่นนะคะ บอกพี่หนูได้พินแล้ว <laughs> พินมาถึงแล้วแบบนี้นะคะ
<laughs> ตอนแรกพี่ตอนแรกพี่พี่พี่
<laughs> ค่อยๆพูด ค่อยๆพูด
<laughs> ตอนแรกพี่ไม่สั่งตลับไง
อะไร <laughs> ไม่สั่งตลอด
<laughs> ตอนแรกพี่ไม่สั่งตลับอ่ะหนูพูดไม่พี่พี่พี่ก็ตื่นตื่นเต้นไปด้วยอ่ะ
<laughs> ตื่นสิ ตื่นสิคะ ก็บอกว่าอะไรนะ ให้น้องใส่พินด้วยตนเองนะคะ ใส่พิน เพราะว่าพินมาถึงแล้วน้องก็เข้าไปในเวียงก็แบบ เอออาจจะช้าเดียวเนี้ย ก็เลยอยากให้น้องใส่ด้วยตนเองบ้างนะคะ
ค่ะ
น้องจะได้เป็นนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราใส่ให้เนี่ย น้องก็อาจจะแบบ เออทำอะไรไม่เป็นแบบนี้เนาะ ก็เลยให้น้องใส่นะคะ โทรบอกน้องก็ น้องบอก แกะใส่เลยพี่ พี่บอกว่าแกะใส่เลย ไม่ต้องรอพี่ แล้วก็รหัสแค่แบบหกตัวนะคะ ก็ใส่เข้าไปในพิน แล้วก็เพื่อยืนยันช่องของเราแบบนี้นะคะ ก็บอกให้น้องใส่ ก็บอก
ยืนยันหาย
ยืนยันหายพี่ยืนยันหายหายได้ยังไงนะคะเพราะ
จะร้องเลยตอนนั้นยืนยันตอนหนูนอนดีๆนอนแล้วก็ดูดีๆพี่บอกว่าใส่ใส่ใส่ใช่ไหมยินหายหนูก็ลุกขึ้นมาพี่ยินหายยินหายหนูก็ตื่นเต้นมากเลยอะ
กลัว อ่า เออ
พี่พี่ก็พี่ก็เดี๋ยวพี่ก็สั่งตลับเลยอะตอนนั้น
ใช่ก็เลยตกใจไปด้วยนะคะ ว่าอะไรหายอะไรหายนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่เลยมันหายได้ไงนะคะ ที่จริงมันน้องหาไม่เจอแค่นั้นเอง เพราะว่ามันจะขึ้นมา น้องก็แบบอุ้ยพี่หนูกลัวหนูกลัวนะคะ เพราะว่าน้องแบบกลัวมากเลยเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะว่ากลัวจะใส่ผิดเนี่ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ
โกค่ะโกมากเลย
เราก็แค่ใส่ใส่รหัสหกตัวแล้วก็ยืนยันให้เขามันก็แบบกดถูกให้เขาอัตโนมัติแล้วนะคะ ถ้าไม่นั้นคือยังไงอะ คือแบบ ถ้าถ้ากลัวนะคะ ก็จะไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะคะ <laughs> ก็บอกน้องแล้วว่าอย่าพึ่งอย่าอย่ากลัวนะ อย่ากลัวอะไรที่แบบแบบมันไม่น่ากลัวเลยอะไรเงี้ยอ่า ใช่
แล้วก็ดีใจมากถ้าใครที่รอนานเนี่ยไม่ไม่ต้องแบบว่าท้อนะคะ
ใช่
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้พินก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ต้องรอก่อนรอแบบ ถ้าครบอะไรนะเขาบอกว่าสอง
สี่เดือน
สี่เดือนนะ
ค่ะ
สี่เดือนค่อยขอไปใหม่เหรอ
อันนี้คือแปดเดือนใช่ไหม
<laughs> เอ้ยน้องหอมหนุ่มน้องหอมทำไมมีนิ้วสิบเอ็ดนิ้วอ่ะ
เฮ้ย นี่
ทำไมมีสิบเอ็ดนิ้ว
สิบนิ้วเอง
สิบนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวนับให้นะ
เออ
หนึ่งหนึ่งสองเอ้ยกลับกันอันสามนี้ไม่ต้องนับนะ
หนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวรอก่อน
ฮะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ทำไมสิบเอ็ดนิ้ว
มาสิบนิ้วหนึ่งสองอะเหอะ
งงสิงงสิ เออหนึ่งสองใช่ไหมสามนี่อย่าเพิ่งนับนะ
เออ อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
<laughs> เก้าสิบสิบเอ็ด มันก็เป็นสิบเอ็ดสิพี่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 ไม่นับซ้ำอย่างเนี้ยยังไง
<laughs> โอเคนะคะอันนี้คือ
ค่ะ
<laughs> เล่นๆเองนะคะก็
นี่ นี่พี่พี่พี่
ฮะว่า
อ่าหนูลืมละ
เอา
<laughs> พี่
อียัง
อ่าย่าโอ้
อียัง
<laughs> อูเฮียนมาเลยสามเรื่องไข่ปลายก็เนาะ
เออ
ยูทูบเนี่ยเนาะหึงหึงเนาะจะตีแบบผ่านทุกอย่างกันเนาะ
จะได้ผ่านอ่ะ อ๋อประสบการณ์น้องหอมหนุ่มที่เคยทำ YouTube มานะคะ ก็ประมาณสามเดือนสามเดือนกว่าใช่ไหม
กว่าเลยเนาะ กว่าเนาะ
สามเดือนกว่าถึงจะผ่านช่อง YouTube นะคะ ถึงจะเอ่อถึงจะผ่านคนติดตามหนึ่งพันแล้วก็คนดู
ติดตาม แล้วก็สี่
สี่พันชั่วโมงนะคะ
สี่พันชั่วโมง
ก็น้องก็บอกว่าให้น้องสู้ๆแล้วก็อดทนเอานะคะ เพื่อ ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดนะคะ ก็ทนเอานะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ทำไปเรื่อยจนกว่าจะผ่านนะคะ น้องก็ผ่านมาด้วยดีนะคะ ก็เอ่อ อะไร จังอีกอะจะพูดอะไรอีกอะ
<laughs> เฮ้ยพี่
เออ
อะไรเอาเลย
<laughs> ก็อย่างอย่างว่านะคะ ก็ต้องทำไปอดทนทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ถือว่าเราเราก็ผ่านมาด้วยดีมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนพวกเราสองคนนะคะ ก็ได้มาถึงทุกวันนี้เนาะเรา <laughs> เราก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะคะ ก็นอกจากจะขอบคุณ ขอบคุณยินดีหนำๆขอบคุณมากๆนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มทำ YouTube ใหม่นะคะ ก็อย่าอย่าถอยสู้ๆต่อไปนะคะ ถือว่า เราสองคนก็ไม่ได้มีคนรู้จักมากมายนะคะทำครั้งแรกเนาะทุกคนนะคะเริ่มจากศูนย์มาทั้งนั้นเลย
ค่ะ
พี่ใหม่ก็เริ่มจากศูนย์น้องหอมหนุ่มก็เริ่มจากศูนย์นะคะ
นี่
เพราะว่าไม่มีใครเริ่มจากร้อยมาถึงศูนย์เนาะทุกคนเริ่มจากศูนย์ไปทั้งนั้นนะคะ
ดู ค่ะ แล้วก็ไม่มีคนรู้จักเราเลย
ไม่มีคนรู้จักเราเลยนอกจากกลุ่มในเพื่อนหรือว่าพี่น้องญาติพี่น้องของเราเท่านั้นเองนะคะ เราก็ไม่ <laughs> เออไม่มีใครรู้จักเรา แล้วก็เราก็ทำมาได้ถึงเอ่อตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะก็ไม่ได้แบบประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เราก็เอ่ออดทนขยันทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สักวันก็อาจจะถึงเอ่อถึงฝันถึงเป้าหมายของเราที่
อันนี้ <laughs>
เราตั้งไว้นะคะ <laughs> ก็เดินไปอย่างช้าๆเนาะไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวจะตกลงมา เดี๋ยวจะเจ็บนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะเราเป็นเออเราไม่มีพื้นฐานอะไรเลย จากการเริ่มต้นของเราอะคือ บอกเลยว่ากลัวมาก กลัวแล้วก็ไม่กล้าจริงๆว่าเราจะเริ่มต้นยังไง เราจะทำยังไงก่อนถึงจะแบบเออจะนั่นเออจะอะไรนะ จะโอเคเนาะเราไม่รู้เลยอะว่าจะจะเป็นเป็นยังไงมาแบบไหนมาแนวไหนแบบนี้เนาะเราไม่รู้จริงๆนะคะ การเริ่มต้นครั้งแรกเนี้ยคิดนี่คือโอ้โหคิดหนักมาก หนักจริงๆ อันนี้น้องหอมหนุ่มนี่ถือว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เพราะว่าอยู่แล้วก็แบบเออตามแบบทำไปเลยแบบเนี้ย
ตามพี่ <laughs> ตามพี่ไว้
มีอะไรก็แบบทำไปเลย เพราะว่าเราคล้ายๆกับเรามีพื้นฐานไว้นิดหน่อยเนาะพื้นฐานจากพี่อะไรเงี้ย
พื้นฐาน อ๋ออ๋ออ๋อเจ
ใช่พื้นฐานจากพี่มานิดหน่อยก็เลยแบบให้น้องลุยเลยทำเลย
ค่ะ
อยากจะทำอะไรก็แบบทำเต็มที่เลยแบบนี้นะคะ เอาที่เรากล้าแล้วก็แสดงออกแบบนี้นะเมื่อก่อนคือเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้านะคะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออก
ใครปีก็มีอะอ๋อ <laughs>
ใช่ แล้วจะเป็นใครอะ <laughs> พี่นะคะ เป็นคนไม่กล้าแสดงออกนะคะ เป็นคนแบบ โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนิดนึงอะไรเงี้ย
เออไม่
เออ
ว่าไง
เพราะว่าไม่ว่าอยู่ที่บ้านเนี้ยพี่ดูดิพี่เคยออกไปไหนไม่ไม่ค่อยออกไปไหนใช่ไหม
เออไม่เคยออกไปไหน
ก็อยู่แต่บ้านนะคะ พอพอสักวันหนึ่งมันถึงจุดสูงสุดแล้วที่เราแบบเบื่อเต็มทนแล้วแบบเนี้ย เออถึงจะแบบออกมานะคะ เราจะทำอะไรดีแล้วเราก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มีการงานไม่มีงานอะไรทำนอกจากเออเราทำนาก็ไม่ไหว
ปีละครั้ง
ปีละครั้งสองครั้ง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราก็ไม่ได้แบบ เป็นลูกชาวนาก็จริงแต่เราทำไม่ได้ไหวเหมือนสมัยก่อนนะเนาะสมัยก่อนนี่คือเราเรารับจ้างเขาเราอะไรเนี่ยเออเคยรับจ้างไหมเนี่ยเออ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นั่นไงไม่เคยนะคะหมายยังเคยนะคะเคยไปรับจ้างลำนาเขานะคะปีหนึ่ง
ไม่เคยค่ะ ไม่ หนูหนูไปเรียนไงพี่
อ๋อไปเรียนนะเนาะ
หนูไปเรียน
อืม
หนูไปเรียน
เรียนถึงตานสิบ
ในถึงตอนสิบค่ะ
ตานสิบก็คือมหกเนาะ
ตก
มหก
ตกค่ะ
เออปหกเออมอ๋อมหกเนาะมหกเออ
โอ้โหตก ตก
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 มหกตกไม่ขึ้นตานสิบ
สองสองสองปี
อ่าก็คือสอบไม่ผ่านนั่นเองนะคะ
เขาไม่ขานสอง
เอ่อสอบเข้ามหาลัยไม่ผ่านนะคะน้องก็เลยไม่ได้เข้าอีกนะคะเนาะ
โอ้พี่มันนั่นเองมันหยาบแล้วเออ
อย่าว่ายากมากนะคะเอ่อในการเรียนการสอนที่เชียงตุงนะคะเพราะว่าต้องทำยังไงนะ
ค่ะยากมาก ต้อง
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 จำเอาอย่างเดียวใช่ไหม
ต้องอ่านทั้งหมดเลยอะ
อ่านทั้งหมดเลยโอ
อ่าน้ทั้งหมดแล้วก็จำทั้งหมดเลย
อืม
อ่านอ่านทั้งหมดเลยขนาดคณิตศาสตร์หนูยังอ่านเลย
คณิตศาสตร์ก็ต้องอ่านเอานะคะอ่านแล้วก็จำไว้อย่างเดียวใช่ไหม
หนูหนู หนูอ่านเองคนอื่นเขาไม่
อ่านเอง
เพราะว่าหนู
คณิตศาสตร์นี่อ่านเองนะคะ
หนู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 อ่าเขาเรียกว่า
แสดงว่าต้องเก่งคณิตศาสตร์ใช่ไหม
เก่งเหรอถ้าอ่านอ่ะ
ก็อ่านเอาไงก็อ่านเอาจำเอาอย่างเดียวไงไม่ต้องคิดไง
เออไม่ต้องคิดอย่างเนี้ยอ่าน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 เอาเพราะว่าทำไม่เป็นไงพี่มันต้องออกมากี่อันกี่โตะกี่เนี้ยต้องไล่เท่าไหร่อย่างเนี้ยอ่าหนูไม่หนูไม่นั่นไงแต่ก็ต้องอ่านอ่านอ่านทั้งหมดเลย
<laughs> อือฮึ โอเค อันนี้กี่นาทีอะอะไรเดี๋ยวก่อน <coughs> มีอะไรอีกไหมก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะสำหรับที่เป็นมือใหม่นะคะอยากจะทำ YouTube นะคะก็ทำไปเลยนะคะ <laughs> ก็สำหรับคนที่อยากจะทำนะน้องๆที่อยากจะทำ YouTube ใหม่นะคะแล้วก็เริ่มต้นจากส่วนที่ไม่มีคนรู้จักอะไรนะคะก็สามารถทำได้เลยนะคะอาจจะช้าอาจจะเร็วก็อยู่ที่อยู่ที่เราเนาะอยู่ที่เราทำมันนะคะก็ทำมันขึ้นทุกวันทุกวันนะคะสักวันก็อาจจะมีพี่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ติดตามหรือว่ามีผู้ติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะค่อยๆไปแบบนี้เนาะก็อย่าอย่าถอยก็แล้วกันนะคะก็สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่กำลังทำ YouTube
มือใหม่
ใหม่ มือใหม่นะคะเอ่อทำไมรู้สึกเหนื่อยเดี๋ยวก่อนหายใจลึกก่อน
<laughs> มันไปวิ่งมาเลยอะ
<laughs> ค่ะก็สู้ๆนะคะนอกจากไม่มีอะไรแล้วก็ให้ให้กำลังใจไม่ใช่ <laughs> พูดผิด <laughs> ไม่มีอะไรคือให้กำลังใจ
เรายังไม่บอกอ่าฟังกัน
กับทุกคนนะคะสู้ๆต่อไปนะคะอย่ายอมแพ้นะคะถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็จะ
ค่ะ สู้ๆค่ะ ถึงจุดหมายใช่ไหม
เออใช่ก็ค่อยๆเดินไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจทุกคนนะคะไปแล้ว ไปยัง
มาแล้วค่ะ
ไปแล้วเนาะ
ก่อนแรกต้องขอบคุณพี่ใหม่มากค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณพี่สาวคนเซมากเลย
ก็มีอะไรก็ช่วยๆเหลือกันเนาะ
ค่ะ
อืมมีอะไรก็ช่วยๆเหลือกัน เพราะว่าน้องก็เป็นคนที่แบบ เอ่อช่วยมาตลอดเลยแบบเนี้ย ถ้าใหม่ไม่มีน้องก็อาจจะไม่มาถึงตอนนี้เนาะ น้องไม่มีพี่ก็ทำไม่ได้
ไม่ไล่เลยค่ะ
ทำไม่ได้ไม่ใช่ทำได้อยู่ แต่ว่าน้องไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน
ต้อง โอ้อุ้ยเห็นไหนกำลังการทำอีกก็มี
หรือ
หน้าน้ำซ้อนอ่ะเกลือเชื้อ
<laughs> ก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเราเราสามารถที่จะแบบเออได้นะคะ แต่ว่า เออเราเห็นคนอื่นเขาทำได้นะเราก็ต้องทำได้ แล้วก็ค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนนี่คือตัดคลิปนี่คือยากมากนะคะสำหรับใหม่นะคะ เมื่อก่อนเรียนมานี่คือยุ่งยากมากเลย ว่าจะตัดแบบไหนอะไรเงี้ยทั้งวันเลยอยู่กับการตัดต่อแบบเนี้ย
อืม
เออก็ยากนะคะ แต่มาตอนนี้คือรู้สึกมันง่าย ไปหมดเลยเนาะไม่ว่าจะการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะยากเสมออืมถ้าเราทำไปมันก็จะไหลเลื่อนของมันเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็เออเรียนรู้พัฒนาตัวเราเองแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้เนาะเพราะว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี สนับสนุนค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนก็มีพี่ๆ เอฟ ซี แนะนำมาให้เราแบบนี้เราก็แค่แก้ไขตรงนั้น แล้วก็ทำใหม่ แก้ไขตรงนั้นก็ทำใหม่ สักวันก็เราอาจจะเก่งเองเนาะ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยเก่งก็ไปได้อยู่นะคะ ไปได้แต่ว่า ไม่ค่อยเก่งนะเนี่ย <laughs> พอไปได้
พี่พี่ใหม่เก่ง
พอไปได้
เก่งเก่งมากเลยแบบว่า ทำด้วยแบบตัวเอง ทุกอย่างเลยอะแต่หนูเนี่ยโอ้ย พี่ อะไรอะไรก็พี่
ก็ต้องฝึกเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ บางครั้งคือไม่มีใครแบบที่จะช่วยเหลือเราได้ตลอดนะ
ค่ะ
เราเวลาเราเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยเรามีประสบการณ์นะ
ค่ะ
เราก็อาจจะไปสอนคนอื่นได้ด้วยแนะนำให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ
คนนั้นได้
อาจจะไม่ได้เก่งสักทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
เราก็แค่เรียนรู้ไป เพราะว่าสมัยเนี้ยมันเป็นโลกเอ่อนั่นอะโลกออนไลน์โลกอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ออนไลน์
เราก็ศึกษาได้หมดเลยนะคะ ศึกษาแล้วก็ทำเองทำเองเนี่ยเราก็จะได้เก่งด้วยตนเองเนี้ย ถ้าเราไปถามคนอื่นเขาคนอื่นทำให้เราก็ไม่เก่งไง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องทำเอง อืม มันถึงจะได้ถึงจะรู้ประสบการณ์อย่างนี้ จะได้มีประสบการณ์เนี้ยเออ
ค่ะ
โอเค ไปละ
ไปละ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ <laughs> ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้า เจอกับสาวไทยขืนในคลิปหน้านะคะ อะไรอะไร อะไร
มันจะละมุนนะอย่างอย่างไรกัน
กดไลค์ยัง แตกไลค์แตกแชร์
อ่าอย่าลืมแตกไลค์แตกแชร์แล้วก็แตกกระลิ่งแล้วก็แตกยังไงสักเอ่อแตก
เอ่อ Subscribe
subscribe นะคะ
Subscribe ปันผอง
subscribe ไว้บอกค่ะ
<laughs> ค่ะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> กดเด้
<laughs>